Free. Call in now to claim this building before anyone.
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง นั่งดูยืนดูข่าวไม่ได้นั่งนี่นะ โอ้ย อะไรเนี่ย ทุกคน ไม่เข้าใจในเรื่องเลยสักนิด แล้วมีเพลงแป๊บนึงเพลงมาโอเค ปิดเพลงเรียบร้อย นะครับทุกคนก็วันนี้ผมจะมาเล่น map Sell Paper Clip to Rule the World ก็คือขายคลิปหนีบกระดาษเพื่อที่จะครองโลก ใช่มันอาจจะดูบ้าไปหน่อยนะแต่ว่าอันนี้มา ผมไม่เข้าใจในเรื่องมันนะตะกี้คือมันพูด อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมไปอ่านเนื้อเรื่องมาหนึ่งนะ เนื้อเรื่องนั่นก็คือคุณจนและไม่มีใครชอบคุณเลย เทมอะไรไม่รู้แต่ โชคดีสำหรับคุณที่มีโรงงานผลิต คลิปหนีบกระดาษฟรีขายอยู่ และให้คุณทำการพิสูจน์ว่าคนที่เกลียดคุณนั้นคิดผิด และครองโลกทั้งหมดและจักรวาลด้วย การขายคลิปหนีบกระดาษ โอ้โหทุกคนนี่โลกหายไปครึ่งหนึ่ง โอ้คลิปหนีบกระดาษ โอเคทุกคน มา <coughs> ผมจะมาเริ่มขายคลิปหนีบกระดาษกันเลยเพื่อพิสูจน์ให้คนที่เกลียดผมนั้นคิดผิด มา นี่อันดับแรกซื้อฟรีนะ มาขั้นตอนต่อไป ให้ทำการไปสร้างรางเลื่อนอันแรก โอเค ติ้ง โอเค แต่นี้คุณต้องการเหล็ก ไปที่ Scrap Metal และไปหยิบมาอะไรอะ ผมต้องทำอะไร เขาบอกให้ <coughs> ไปหยิบเศษเหล็กแบบ พังๆอะไรอะเศษเหล็กอยู่ไหน เศษเหล็ก หยิบจากไหนอะ ทุกคนผมต้องหยิบจากไหนเนี่ย เดี๋ยวผมมึนกับเกมหรือทุกคนผมตาถั่วปะ หรือว่าผมอ๋อ ตาถั่วใช่มันอยู่ตรงนี้ โอเคทุกคนนี่เอาเศษเหล็กใส่ลงไป อ่ะตัดเศษเหล็กติ้ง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 นี่แล้วก็เอามาขัดขัดขัดโอเคทุกคนขัดขัด นี่ขัดเสร็จแล้วทุกเอาเสร็จแล้วผมมาทำให้มันกลายเป็นคลิปหนีบกระดาษ เย้ได้แล้ว ต่อไปเอามาแพ็คใส่กล่อง เย้ เสร็จแล้วได้ คลิปหนีบกระดาษราคาถูก ไปหาขายกันทุกคน สวัสดีพี่ชายหน้าเป็ด พี่ชายเข้าหน้าเป็ดเอ้ยไม่ใช่ <coughs> นี่แหละสาเหตุที่ทำไมเขาเกลียดเย้ทุกคน ผมได้ตังค์มา7 บาท ว้าวบูมตอนนี้คุณได้ตังค์มาแล้วใช้เพื่อที่จะจ้างพนักงานราคาถูกมานะเพื่อที่จะทำให้โรงงานของคุณนั้นอัตโนมัติ โอเคสวัสดีพนักงาน ใครเอ่ยโอ้เบคอน โอเคเบคอน นะส่วนผมมีหน้าที่เอาเหล็กไปใส่ ไม่นี่เขาทำงานแค่ตำแหน่งเขาทำงานแค่ตำแหน่งเดียวใช่ เขาทำงานอยู่แค่ตำแหน่งเดียวทุกคนดู ใช่แล้วที่เหลือคือเขาไม่ยอมขยับไปนิดนึงเพื่อไปอันนั้นนะเขาไม่ยอมขยับนะ ผมต้องทำเอง ไม่เป็นไรตอนนี้ทุกคนคือผมยังไม่มีทุนนะมา โอ้ยได้แล้วแพ็กเกจใส่ แล้วก็นี่แต่ ขัดแล้วก็งอให้มันกลายเป็นอันนี้ เสร็จแล้วแพ็คใส่กล่องแพ็คใส่กล่องติดติดติด โอเค มาทุกคนต่อไป scrap metal มันหยิบได้ทีละหลายอันไหม โอ้ได้แค่เดียวเอง ทุกคนได้อย่างงี้ไม่จะไปทันเลยอะ ไปหยิบมาอีกอันหนึ่งแบบ เดินให้ไวที่สุด นี่แล้วก็ไปหยิบมาเย็บกระโดดหลบแล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไป นี่แล้วก็มางออ่ะ <coughs> งอเสร็จไปอันนี้ต่อขัดขัดขัด ขัดเสร็จแล้วก็ไปงอไม่ต้องไปอันนี้ก่อนนี่ไปแพ็คใส่กล่อง เอ้ยได้ทำไมได้กล่องสีฟ้า เอ้าแล้วกลายเป็นกล่องสีส้ม ไปแพ็คใส่กล่องแพ็คใส่กล่อง นี่ แล้วก็นี่ ไอที่คลิปที่หนีบกระดาษนะคะถูก พี่ยังนอนตายอยู่ตรงนี้อีกเหรอเอาไป โอ้35เย้ทุกคนได้ตามมา35เลย มา เดี๋ยว นี่ พนักงาน โอ้ทุกคนเพื่อนผมนี่นาทุกคนมาเอาเพื่อนมา เอ้ยทุกคนปกติตัวในเกมมันจะไม่หายใจใช่ไหมอันนี้หายใจด้วย เยี่ยม มาทุกคนนี่ เอาไปใส่ เดี๋ยวรอให้มันได้ตังค์สัก20แล้วกันนะทุกคนไม่เดี๋ยวผมกลับมา ทุกคน ตะกี้ผมขยายที่แล้วทุกคนเห็นไหมอะไรอ่ะโอ้แล้ว ไอ้ล้างเลือดแต่ละอันนั้นอะไรสักอย่างหนึ่งผมอ่านไม่ทันมันหายไปแล้วเยี่ยมไปเลย อะไรเดี๋ยว มาทุกคนเดี๋ยวผมต้องงอก่อนงอ แล้วใส่แพ็คใส่กล่อง เหลืออยู่ตำแหน่งเดียวนะคือตำแหน่งแพ็คใส่กล่องใช่ นี่ แล้วก็ แพ็คใส่ คือมันได้แค่อันเดียวคือมันรวมกันไม่เป็นไรพี่ชายหน้าเป็ด นี่ ทุกคนเย่ เอาไปเลย ได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะยึดครองโลกนี้ผมต้องใช้ตังค์ 1,000 ล้านบาท บ้าไปแล้ว ทุกคนผมไปขายพี่ชายหน้าเป็ดแบบ <coughs> นี่พี่ชายหน้าเป็ดได้9 บาท โอเค9 ดอลสี่ทุกคนไป ทีนี้ผมก็แค่ เอาเศษเหล็กให้กับพวกพนักงานแล้วเดี๋ยวก็ทำให้ผมเองเลยโอ้สบาย ผมก็แค่เอาวันนี้ ไปทำมาเรื่อยๆใช่ผมก็แค่ต้องวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่แหละ นี่ผมได้มา9 กล่องพี่ชายหน้าเป็ด <laughs> เขายังล้มอยู่ตรงนี้เลย โอ้ได้ตังค์มา90ว้าว เอาไปจ้างคนเติมของ เย้ทุกคนทีนี้ผมมีคนเติมของอัตโนมัติละ ใช้กระเต่าผมเติมเองก็ได้นะไม่เป็นไร ทุกคนต่อไป นี่แหละ Insurance Fraud Agent คืออะไรไม่เข้าใจ <laughs> คืออะไร เดี๋ยวขอช่วยพี่ชายคนนั้นทำอันนี้แล้วกัน เติมสต็อกของอย่างน้อยพี่ชายเขาเอา ผมไปขัดขวางเขาอีกทุกคนตะเกีย ผมไปเดินชนพี่เขา ทุกคนเกมอะไรโอ๊ย โหเกมเดี๋ยว คือเกมเห็นผมเดินช้าใช่ไหมจู่ๆขึ้นมากลางหน้าจอต้องการซื้อคูณ2 speed หรือเปล่า ก็บ้าแล้วจู่ๆทุกคนเกมขายตรงอ่ะ เอามาขายให้กับผมเลย กระโดดข้ามนี่ ผมต้องห้ามขัดขวางพี่ชายเขา อ่ะ โอเคนี่แล้วก็ใส่ไปอีก โอ้ผมวิ่งไวกว่าพี่ชายเขาอีก ถ้าอยากพี่ชายเขาเดินเร็วขึ้นนะทุกคนก็คือจะต้องจ่าย249 Robux โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห เติมไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ฟาร์มตอนนี้โรงงานขายคลิปหนีบกระดาษผมเริ่มรุ่งเรืองแล้ว หรือว่าจะรุ่งลิ่ง รุ่งเรืองนี่ทุกคนนี่ ไม่ใช่คลิปหนีบกระดาษโอเค ผมเอาไปขายแบบนี่เอาไปขายเลย พี่ชายหน้าเป็ด ลูกค้าประจำ นายขายคลิปหนีบกระดาษให้ฉันทำไมอ่ะนี่เอาไป80 ดอลลาร์ พี่ชายหน้าเป็ดเขาก็ลบอยู่ตรงนี้นะ ทำไมผมต้องซื้ออะไรอ่ะ อ๋อนี่20 marketer จิปปี้จิปปี้อะไรอ่ะ ทุกคนผมเจอจิปปี้จิปปี้จัปปะจัปปะ marketer คืออะไรอ่ะ นักการตลาดเขาจะทำอะไรให้ผมมาทุกคนนี่ <coughs> เฮ้ยนี่มันเพื่อนผมเลยนี่นะ นี่เพื่อนจะทำอะไร เพื่อนนั่งพิมพ์เพื่อนนั่งทุบอะไรอ่ะทุบคอมกับทุบกระดาษทุกคนพี่เขาเพื่อนผมดู โอ้โหทุกคนได้ตังค์มา14ไม่เป็นไร ก็ใช้ได้ เอาวันนี้ด้วย นี่ไปขายพี่ชายหน้าเป็ด พี่ชายหน้าเป็ด ฉันไม่ได้ต้องการคลิปหนีบกระดาษเลยนะ <laughs> พี่ ทุกคนผมขายคลิปหนีบกระดาษให้คนไปทั่วเลยเอาไปทำไมอ่ะ <coughs> เขาไม่ได้ต้องการเลยหรือเปล่า สร้างอันนี้ โอ้คนเติมโค้งไม่เป็นไรทุกคนอันนี้เนี่ยต้องเป็นแบบ คุณภาพดีดีเยี่ยมใช่เนี่ยต้องเป็นแบบอันที่คุณภาพดีเยี่ยมเลย มา เดี๋ยวนะมันจะคุณภาพดีได้ไงในเมื่อมันก็ใช้เศษเหล็กกองเดียวกัน ทุกคนผมได้คลิปหนีบกระดาษแบบสีฟ้า นี่ normal paper clip <laughs> เป็นอันนี้ เป็นคลิปหนีบกระดาษแบบธรรมดา อันนี้อ้าวได้แค่หนึ่งอันเอาไปขายด้วยกันไม่ได้ พี่ชายหน้าเป็ดของแบบใหม่มาแล้วมีคุณภาพมากกว่าเดิมเอาไปเลย อู้โอ้โห160ทุกคนแค่2กล่อง160แพงมาก กับอันนี้8กล่องทุกคนดูนะอันนี้อันนั้น2กล่อง160ใช่ไหมอันนี้8กล่อง8กล่อง80เดี๋ยวนะ พี่ชายหน้าเป็ด เดี๋ยว ทุกคนตะกี้เห็นเหมือนกันไหมพี่ชายหน้าเป็ดเขาออกมาจากไอ้ตรงนั้นแล้วเขาก็ โดนลักพาตัวไป พี่ชายหน้าเป็ด <laughs> พี่ชายหน้าเป็ดใช่คนไหมเนี่ย ผมเอาเศษเหล็กดีกว่า เอาไปทำไอ้ตรงนู้นเพราะมันได้ตังค์เยอะมาก เดี๋ยวจ้างพนักงาน แล้วก็ ไม่ได้ ทุกคนครับ ผมจ้าง Insurance Flood Agent มาแล้วทุกคน คืออะไรอะ 0 hit File a claim Run on street and get hit by a car then come back I will get you คือเขาบอกให้วิ่งไปบนถนน แล้วไปโดนรถชน ผมถึงจะได้ 260 ทุกคนใครจะไปทำอย่างนั้นเนาะ ใครจะไปทำอย่างนั้น ผมไม่ยอมทำเพื่อตังค์หรอก ทุกคน มันไม่มีรถมาเลย ใช่ มันไม่มีใครขับรถมาเลยอะ เขาบอกว่าโดนชน อุ๊ย ทุกคนเนี่ย โดนละ แต่ผมเห็นกระเด้งเลยอะ ไปพี่ชาย คุณขายอากาศที่ฉันเนี่ยนะ <laughs> โอเคทุกคน เฮ้ย รถผมมองไม่เห็นนะ ปรับภาพไกลแบบ ดีดีโอ้แหลก แหลก แหลกทุกคน แหลก ไม่มีรถมาชนเลยอะทุกคน เนี่ย ในชีวิตจริงจะไปหาทำนะทุกคน <laughs> เอ้ย รถมาเธอ รถมา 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 รถอยู่ไหนอะ รถ ไม่เอาละ ไม่เอาละ โดนชนทีเดียวก็พอละ มาดี คุณทนาย กลับมาละ มาตัง นี่ โอเคทุกคน ผมไปอันนี้แบบนี่ ทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว แต่ว่าผมขอเอากองนี้ไปขายก่อน วู้ ตั้ง 24 อันทุกคน มา พี่ชายหน้าเป็ด ยังนอนตายอยู่เลย มีควันออกมาด้วย อะไรอ่ะ ขายเลย <gasps> 1,900 <coughs> เย้ทุกคน ตั้ง 1,900 ทุกคน ใช่ มา อัปเกรดเลยละกัน นี่ อัปเกรดเมนู โอ้โห <coughs> มีอีกเหรอ มาใช้ photonic chip photonic chip เอามาจากไหนอะ อย่าบอกนะว่า ผมจะต้อง ถึง 100 ผมขอเอาไปขายแป๊บหนึ่ง เอาไปขายแป๊บ เอาไปขายแป๊บ นี่ แล้วเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปขายด้วย 24 อัน เดี๋ยวผมเอาไปขาย พี่ชายหน้าเป็ด แล้วก็ อันนี้ พี่ชายหน้าเป็ด <coughs> เขาคงจะแบบคลิปหนีบกระดาษเต็มบ้านละ <coughs> โอเคทุกคน นี่ เอ้ย ตัวนี้มี marketer มีคนตลาดอีกแล้ว และอะไรเนี่ย เฟดิสฟาสแบท โอ้โหโหโห อะไรเนี่ย ไปดีกว่า ไปปลดล็อกตรงนี้ ดีๆ <gasps> อะไรเนี่ย <coughs> Photonic ฟรี เอ้ย บิงกุดอ่ะ ไปไกลๆ ไปดื่ม อะไรเนี่ย ไม่ใช่ไกลๆนี่ ตรงไปดื่ม ไม่รู้อะ อันนี้ Ready to Computer อันนี้คือถ้าเกิดว่าผมใช้ผมจะได้ photonic chip มาหนึ่งอัน โอ้1 นาทีถึงจะได้หนึ่งอัน จะตายเหอะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันแล้วทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ผมก็เล่นมานานแล้วใช่ทุกคน เล่นมานานเพิ่งได้เท่านี้ใช่ทุกคนนานมาก ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ bye ใครอยากให้ผมกลับมาเล่นอีกก็กดไลค์กันเยอะๆกันนะครับทุกคนอย่าลืมกด sub ด้วยไปนะครับทุกคน bye